สวัสดีค่ะ มาทำเมนูขนมหวานทานเองง่ายๆกับครัวบ้านหนูกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะชวนมาทำเมนูขนมชูครีม หรือบ้านเราเรียกกันติดปากว่าขนมเอแคร์นั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้ก็มาพร้อมกับการคำนวณต้นทุนให้อีกเช่นเคยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเมนูใหม่ๆค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำตัวไส้คัสตาร์ดกันก่อนเลยนะคะ ก็ใช้ไข่แดงจำนวน 2 ฟองค่ะผสมกับน้ำตาลทราย 90 กรัม ตามด้วยนมสดรสจืดนะคะจำนวน 500 ml ค่ะ ก็แต่งด้วยกลิ่นวานิลา 1 ช้อนชาค่ะ จากนี้ก็ตามด้วยแป้งกวนไส้นะคะ หรือแป้งข้าวโพดก็ได้ค่ะจำนวน 30 กรัม ก็คนให้ตัวแป้งกับน้ำตาลละลายค่ะ เสร็จแล้วก็นำมากรองผ่านกระชอนสัก1ครั้งนะคะ เนื้อคัสตาร์ดของเราจะได้เนียนๆค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำมากวนด้วยไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ กวนไปเรื่อยๆอย่าหยุดมือค่ะ จนตัวคัสตาร์ดของเรามีความข้นหนืดขึ้นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ พอเดือดปุดๆแบบนี้ก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ จากนี้ก็ใส่เนยเค็มลงไป 30 กรัมค่ะ ตัวเนยเขาก็จะช่วยทำให้ไส้คัสตาร์ดของเรามีความหอมแล้วก็น่าทานยิ่งขึ้นนะคะ ก็คนให้ละลายก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จแล้วก็นำมาเทใส่ถ้วยนะคะ เราจะปิดหน้าขนมด้วยพลาสติกแรปนะคะ เพื่อไม่ให้หน้าขนมของเราแห้งแตกนะคะ ก็กดลงไปให้เขาแนบกับตัวขนมเลยค่ะ จากนี้ก็พักไว้ให้เย็นสนิทนะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมในส่วนของเปลือกเอแคร์กันต่อเลยค่ะ ก่อนอื่นก็มาละลายเนยกับน้ำให้เข้าด้วยกันก่อนนะคะ ก็ใช้เนยเค็มทั้งหมด 55 กรัมค่ะ แล้วก็น้ำเปล่าจำนวน 120 กรัมค่ะ ก็ใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ ต้มจนเนยกับน้ำเดือดค่ะ เมื่อเดือดแล้วจากนี้ก็เบาไฟลงนะคะ ใส่แป้งเค้กกับผงฟูตามลงไปค่ะ เราใช้แป้งเค้ก 65 กรัมนะคะ แล้วก็ผงฟูครึ่งช้อนชาค่ะ ก็ผัดให้เข้ากันจนไม่เห็นเม็ดแป้งสีขาวๆนะคะ ค่ะได้แล้วเราก็จะปิดแก๊สยกลงจากเตานะคะ เราก็จะใช้พายเกลี่ยๆให้แป้งเขากระจายตัวนะคะ เขาจะได้คลายความร้อนออกนะคะ เกลี่ยแค่พอให้แป้งของเราพออุ่นๆ แค่นิ้วแตะได้ก็เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ นี่นะคะ ต่อมาเราก็จะใส่ไข่ลงไปค่ะ ก็ใช้ไข่ไก่เบอร์2นะคะจำนวน 2 ฟองค่ะ ตีให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ทยอยใส่ทีละครึ่งค่ะ ก็ใช้พายนะคะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ ตัวแป้งของเราก็จะเหลวขึ้นแล้วก็จะเนียนขึ้นนะคะ เมื่อเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็ใส่ไข่ส่วนที่เหลือลงไปค่ะ ลักษณะของแป้งที่ได้ก็จะเหลวประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าใครทำแล้วได้แป้งที่ข้นกว่านี้ก็สามารถใช้น้ำนะคะ ค่อยๆเติมลงไปจนได้แป้งเหลวในลักษณะนี้ก็ได้ค่ะ ก่อนที่เราจะบีบขนมนะคะ แนะนำให้ไปวอร์มเตาอบก่อนนะคะ เราจะวอร์มไฟอยู่ที่ 200 องศาเซลเซียสบนล่างนะคะ เปิดพัดลมค่ะ เป็นเวลา 10-15 นาทีค่ะ ก็นำตัวแป้งใส่ถุงบีบนะคะ จะใช้เป็นหัวบีบหรือว่าจะไม่ใช้ก็ได้ค่ะ หรือสำหรับใครที่ไม่มีถุงบีบนะคะ จะใช้เป็นถุงแกงก็ได้เหมือนกันนะคะ เสร็จแล้วก็นำมาไล่ฟองอากาศออกนะคะ เพื่อที่เราจะเตรียมไปบีบกันค่ะ สำหรับถาดที่ใช้อบนะคะ ก็แนะนำให้รองด้วยกระดาษรองอบด้วยนะคะ ตัวขนมของเราจะได้ไม่ติดกับถาดนะคะ วันนี้เราก็บีบเป็นคำเล็กๆนะคะ เป็นไซส์พอดีคำค่ะ 1 สูตรก็จะได้ประมาณ 40 ลูกนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้นิ้วค่ะ จุ่มกับน้ำเปล่านะคะ แตะๆเพื่อกดให้ยอดแหลมเขายุบลงนะคะ เวลานำไปอบตัวยอดเขาจะได้ไม่ไหม้ก่อนนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วก็นำไปเข้าเตาอบเลยนะคะ เราจะอบที่ไฟ 200 องศาเซลเซียสบนล่างเป็นเวลาประมาณ 15-20 นาทีค่ะ ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับขนาดของเพื่อนๆที่บีบแล้วก็เตาอบของเพื่อนๆแต่ละคนด้วยนะคะ ยังไงก็ลองสังเกตเนื้อขนมดูค่ะ ค่ะ สำหรับแป้งที่เหลืออยู่นิดหน่อยนะคะ ก็จะนำมาอบด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันดูนะคะ ก็จะบีบยากสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าแป้งเขาเหลือน้อยแล้วนะคะ ก็ใช้มือนะคะ จุ่มน้ำแตะยอดให้ยุบเหมือนเดิมค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำมาอบที่ไฟ 170 องศาเซลเซียส เป็นเวลาประมาณ 25 นาทีค่ะ เมื่อขนมสุกได้ที่แล้วนะคะ สังเกตว่าจะไม่มีฟองปุดๆที่ผิวขนมแล้ว จากนี้ก็นำออกจากเตาได้เลยค่ะ เราก็จะนำมาวางพักไว้ให้เย็นนะคะ เดี๋ยวมาทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นในส่วนของหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ เนื้อขนมที่ได้เขาก็จะมีความพองแล้วก็มีความกลวงเหมือนกันนะคะ แต่อาจจะไม่ได้ดีเท่ากับที่ใช้เตาอบนะคะ แต่ก็ทานได้ค่ะ เราก็จะมาเจาะรูเตรียมไว้ก่อนนะคะ เวลาหยอดจะได้ง่ายๆ แล้วก็รวดเร็ว แล้วก็ไม่เลอะเทอะนะคะ ก็ใช้เป็นหัวบีบเอแคร์โดยเฉพาะนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีจะใช้เป็นไม้หรือมีดจิ้มก็ได้ค่ะ แค่ให้ก้นขนมเป็นรูก็พอนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูตัวไส้ครีมคัสตาร์ดของเรากันค่ะ ก็แนะนำว่าต้องพักให้เย็นสนิทจริงๆนะคะ ก่อนใช้ก็นำมาคนให้เข้ากันอีกรอบค่ะ เนื้อคัสตาร์ดของเราก็จะกลับมาเนียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วก็นำมาใส่ถุงบีบนะคะ แล้วก็นำไปหยอดไส้เอแคร์ได้เลยค่ะ ก็ค่อยๆหยอดลงไปจนเต็มลูกนะคะ สังเกตง่ายๆเขาก็จะตึงมือนิดๆนึงค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำให้เสร็จนะคะ เมื่อเสร็จแล้วแนะนำให้นำไปแช่ตู้เย็นก่อนทานสัก 2-3 ชั่วโมงนะคะ ตัวเปลือกเอแคร์เขาก็จะมีความนุ่มขึ้นค่ะ พร้อมกับไส้เขาก็จะเซ็ตตัวได้ดีขึ้นนะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็สำหรับคนที่บีบเพลินแล้วไส้ทะลักออกมาแบบนี้นะคะ ก็ใช้พายหรือว่าใช้ช้อนนะคะ ปาดออกก็ได้ค่ะ ก็เป็นอันเรียบร้อยน่าทานเหมือนเดิมนะคะ นี่นะคะ ก็เป็นอันเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะสำหรับเมนูชูครีมหรือว่าขนมเอแคร์บ้านเรานะคะ สูตรนี้ก็จะเป็นสูตรเปลือกบางแป้งนุ่มนะคะ ตัวไส้ก็จะหอมหวานมันกำลังดีค่ะ นี่นะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูต้นทุนกันบ้างนะคะสำหรับต้นทุนไส้นะคะ 1 สูตรก็จะบีบได้ประมาณ 50 ลูกนะคะ ก็จะตกอยู่ที่ลูกละ 86 สตางค์ค่ะสำหรับต้นทุนเปลือกเอแคร์นะคะ 1 สูตรก็จะได้ทั้งหมด 40 ลูกนะคะ เฉลี่ยก็จะอยู่ที่ลูกละ 47 สตางค์ค่ะ รวมแล้วเอแคร์ 1 ลูกต้นทุนก็จะอยู่ที่1บาท33 สตางค์นะคะ ซึ่งราคาตรงนี้ก็ยังไม่ได้รวมค่าแรงค่าแก๊สค่าไฟนะคะ แล้วก็ค่าจิปาถะค่ะ ยังไงเพื่อนๆก็ต้องไปลองคำนวณต้นทุนเป็นของตัวเองกันอีกทีหนึ่งด้วยนะคะ ค่ะ สุดท้ายนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมไปลองทำทานกันดูนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครัวบ้านหนูไว้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่เมนูหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ